If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago. So I'm taking my time and I'm gonna drive by it once more. But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, or we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we shared the same space, the same beautiful place in my dreams.
บอกว่าไม่ต้องรีบ
ตั้งแต่นั่งมาคุยตลอด สมมติลมดี เขารู้ว่าไม่นี่เพราะเขาก็เป็นคนพูดเองว่าอุทยานทำแล้วเขาก็บอกพามานั่งแอลใช่ ไปเถอะ
เงียบไหม
ได้แล้วอะ
นี่ไงหนูมาเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมแม่ เอาอีกระต่ายมานั่นน่ะ แต่ว่าใส่ตะกร้ามา
นี่มันเย็นนะดูเลยเข้ามาในนี้
เพราะว่ามันยังไม่ที่นี่มันยังไม่ห้ามตอนนั้นน่ะ
เออ
อันเนี้ยเย็นดีว่ะ
มันเพิ่งติดป้ายน่ะ
เล่นน้ำกับพี่จอนสองคนน่ะ
นี่ใบอะไรนะต้นใบ
นี่
ชอบดูต้นที่มันอยู่ในป่าแม่
มันไม่มีใครมาเลยเนี่ย
คงมากันหมดแล้ว อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง มากันหมดแล้ว
ใช่ ใช่ หนูถามเขาอยู่ว่าคนมาเยอะไหมวันนี้มาเยอะ มาเยอะมาก มาเยอะกว่าปกติ
เขามาเขาจะมาเช้านี่มันเที่ยงแล้วอะ เที่ยงแทบจะเขาจะกลับกันแล้วมั้ง
เช้านี้ไม่มีอะไรได้เลยกระเป๋าไม่มีใส่อะไรเลย
เสียงมาก่อนเลยเนาะ
ไม้สุก
มาไม่ออกมา
ระวังลื่น
ทำงานอยู่ เปียกบอกว่ามาเร็วๆ
อ้าวแล้วเปียกก็พิมพ์ได้ด้วยล่ะ
กินได้อาจารย์บอกว่ามาให้มาก่อน นะเดี๋ยวบอกว่า
เออ
เออกระเป๋า
ตัวเองน้ำตกที่เราเล่นนี่ อ่ะ <laughs> อันตรายระวังลื่น สวยไหม เขาห้ามเล่นเหรอ อันตรายระวังลื่น
ถ้าช่วงมีน้ำอะเขาไม่ให้ลงใช่ไหม
อืม เดินดีๆ นะ อ้าว แม่ไม่มากับเรา อ้าว เรานั่งนี่ใช่ไหม
70 60 60 70 ช่วยเหลือตัวเองได้นี่เก่งแล้วดูก็เดิน ยายไปบอกให้หมด คือเอารองเท้าไปให้มันใช่ป่ะ แล้วก็แก้วน้ำอะไรไป บอกว่าให้ดูแลแม่ด้วย เขา 70 กว่าแล้ว เป็นอะไรไปแล้วจะมานั่งเสียใจวะ ผ้าผ่อนอะไรแม่ก็ซักให้เลย ถ้วยชามก็ทำให้ล้างให้ เวลาไม่มีแม่แล้วจะรู้สึก ใครจะมาดูแลมึง บอก แม่ดูแลเขาแล้วเขา